ม้า อรนภาเปิดใจมดดำหลังหลุดพิธีกร ไม่คิดจะแรงขนาดนี้ ไม่อยากเป็นคนตกงาน ม้า อรนภาเปิดใจกับมดดำหลังหลุดพิธีกร เผยเบื้องหลังทำวิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ ลั่นไม่คิดจะแรงขนาดนี้ ไม่อยากเป็นคนตกงาน หลังจากออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหวของนักเรียนนักศึกษาสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างม้า อรนภา ด้วยการโพสต์ข้อความที่รุนแรงในโลกออนไลน์ทำเอาชาวเน็ตและสังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเห็นของพิธีกรคนดังที่ไม่เหมาะสม ก่อนมีกระแสเตรียมจะให้แบนสินค้าที่สนับสนุนรายการของพิธีกรคนดังทำให้ม้า อรนภาตัดสินใจขอยุติบทบาทพิธีกรรายการช่องดังตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดในรายการแฉมดดำคชาภาได้ให้สัมภาษณ์ม้า อรนภาผ่านทางโทรศัพท์ถึงปมร้อนครั้งนี้โดยมดดำเล่าว่าได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่ม้าและถามด้วยความห่วงใยว่าไหวหรือไม่ซึ่งพี่ม้าขอบคุณสำหรับกำลังใจที่แฟนๆมอบให้ส่วนเรื่องโบขาวที่พี่ม้าไปวิพากษ์วิจารณ์นั้นเพราะมีเพื่อนที่เป็นอดีตพิธีกรของพี่ม้าโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับโบขาวพี่ม้านึกว่าเป็นการคุยเล่นกันจึงได้ไปโพสต์ข้อความดังกล่าวและไม่นานก็ลบไปแต่ก็ลบไม่ทันจากนั้นปรากฏเป็นข่าวและโดนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ตามมาด้วยการยุติบทบาทใน2รายการดังอย่างข่าวใส่ไข่และสามแซ่บโดยม้า อรนภาพูดประโยคสุดท้ายกับมดดำก่อนวางสายว่าฉันเข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉันมดดำแต่ฉันไม่อยากเป็นคนตกงานนอกจากนี้ม้า อรนภายังพูดด้วยว่าฉันรู้ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ฉันรู้แค่ว่าหลังจากนี้จะต้องทำอย่างไรฉันไม่อยากเป็นคนตกงานและฉันรู้ว่าจะเกิดขึ้นแต่ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้ล่าสุดม้า อรนภาออกมาเล่นโซเชียลและลบทีละคอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าใน IG ส่วนตัวด้วยมดดำเผยว่าแสดงว่าพี่ม้าอ่านทุกคอมเมนต์ที่มาวิพากษ์วิจารณ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ